แม่ขอกินมั่ง มามัม
นี่
โอ้ แม่เองลูก
เออ
ขอกินหน่อย โอ้ ตุ๊กแก
เออ โดนหลอก เออ
กินบ้าง กินบ้าง อ่ะ มา มา มา
ขอดิ
มา แม่ขออันหนึ่ง มา มา
เอา <laughs> นี่เขาเรียกตลกแดก <laughs> ขอดิ ขอดิ
เอา แม่ขออันหนึ่ง โธ่ โธ่ แม่ขออันหนึ่งลูก เออ แม่ขออันหนึ่ง เรียกคนเก่ง
ดึงมาดิ
มามัมนะ แม่ขอมามัมอันหนึ่งนะ เออ แม่ขอมามัมอันหนึ่งนะ
<laughs> แม่ก็หิว
จกไม่ได้ด้วย มือใหญ่
<laughs>
โอ้ จกให้แม่อันหนึ่ง จกให้แม่อันหนึ่ง โธ่ ได้ยินไหมลูก จกให้แม่อันหนึ่ง นะ เออ
เออ เก่ง โอ้
แม่อันหนึ่งนะ เออ เก่งมากเลย มาป้อนหน่อย ป้อนหน่อย
เออ เออ
มา
ชิวจะบินหาใครดีวะ ให้ใครดีวะ ให้ป๊าบ้าง นี่เหลียว นี่
กว่าจะได้กินของมันนะ อ่ะ มา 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 มา
หมุนติ้ว หมุนติ้ว
เอา แม่ขอกินหน่อย มาป้อนแม่หน่อย ป้อนแม่หน่อย อ้าม มา มา มัมเลย มา อ้าม มา มัม มามัม มามัม มามัม
เชี่ย เชี่ย อดอีกแล้วครับท่านผู้ชม
แค่นี้ยังห่วงอะ ไม่น่าเลี้ยงมันมาหรอก
ใช่
ไม่น่าเลี้ยงมันมาหรอก
ไหนยกกล่องให้เราดิ
อ่ะ
ดึงมาเลย
ให้ป๊าป๊าเนาะ
ขอบคุณครับ ทำไงก่อน สาก่อน เอาไป เอา สาก่อน สา สาก่อน สาไง สา
กระดิกมือ กระดิกมือ
โอ้ยเศร้า โอ้ยเศร้า เสียใจอีกแล้ว เอา สาก่อน เอา
เอาสาดีๆ ดิ
สาธุก่อนเร็ว สา จ้าก่อน จ้าเด จ้าเร็วๆ
ของก็ของกูยังให้กูจ้าอีก
โอ้โห แล้วมันโหด เอ้ย อย่า จ้าก่อนเร็ว จ้าก่อน จ้าก่อน เสียใจอีกแล้ว